Godmorgen alle sammen, og godt nytår alle sammen. Det er min første dag at vende tilbage på arbejde efter ferie. Og se. Ingen biler på parkeringsplads. ไม่มีรถสักคันเลยค่ะวันนี้ไม่มีรถเลยมาทำงานหลังจากหยุดตั้งแต่นู่นตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสนะคะเราก็กลับมาทำงานเป็นหิมะตกค่ะหิมะตก หิมะตกแบบว่า ไม่มีรถสักคันเลยแล้วมาทำงานนี่มาคนเดียวหรือเปล่า นะ แต่ว่าแค่อยากแวะเข้ามาทักทายทุกคนใน DanishRoom นะคะก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งนะคะติวเตอร์เยลก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามติวเตอร์เยลใน DanishRoom นะคะก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงปังปังปังทุกคนนะคะเงินไม่ขาดมือนะคะโชคดีตลอดทั้งปีค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยว ไปแล้วนะคะก็ Jeg håber, I have en dejlig dag.